สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆอีกรอบนะฮะ ก็ลุงนะเกษตรน่ารู้นะฮะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตอีกแล้วนะฮะ เป็นทุเรียนอายุสองปีนะฮะ สองปี ตอนนี้ต้นสูงน่าจะเกือบสามเมตรแล้วนะพี่ๆนะ ดูจาก ต้นนะฮะ ดูจากต้นแล้วก็ระยะความสูงนี่คือสูงท่วมหัวผมไปละ เลยไปไกลเลยนะฮะ ดูยอดนะ ยอดนี่คือผมตัดยอดตั้งแต่ปลูกเลยนะ ถ้าใครได้ไปดูคลิปแรกๆนะฮะ คลิปแรกๆที่ผม ที่ผมลงไปแล้วก็มียอดวิวสูงสุดนะฮะ ลองไปดูในช่องได้นะฮะ จะเป็นวิธีการปลูกนะฮะ ก็คือจะปลูกวิธีนี้ ทั้งหมดเลย ซึ่งต้นนี้เป็นต้นที่อายุครบสองปีพร้อมกับบ้านนะฮะ พร้อมกับบ้านที่ทำการสร้างได้สองปีนะฮะ เนื่องจากพื้นที่ ของเราเนี่ยแค่สองงานเศษๆนะฮะ ก็จะเป็นพื้นที่บ้าน หนึ่งงานนะฮะ แล้วก็พื้นที่ในการทำเกษตรเนี่ยหนึ่งงานเศษๆซึ่งในนั้นก็จะมีต้นทุเรียนนะฮะ ต้นทุเรียนทั้งหมดเนี่ยจำนวนที่ปลูกเพิ่มเข้าไปใหม่นะอีกสี่ต้นนะฮะ เดิมทีเนี่ยจะมีอยู่ห้าต้นนะฮะ ที่เป็นอายุสองปี นอกนั้นก็จะ เพิ่งปลูกได้ประมาณ สองเดือนสามเดือนนะฮะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอายุสองปี ซึ่งปลูกไว้ติดบ้านเลยนะฮะ นี่ผมจะพามาดูนะฮะ คือผมมีการตัดยอดนะพี่ๆนะ ตัดยอดตั้งแต่ลงปลูกเลยนะฮะ ตัดแยกตั้งตั้งแต่ลงปลูก โดยวิธีการปลูกของผมเนี่ยก็คือปลูก แบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยมันจะมีรอยตัดยอดเห็นไหมพี่ๆนี่ พอเราเป็นรอยตัดยอดนะฮะ คือเริ่มแรก หลังจากที่ลงดินเนี่ย ลงดินปุ๊บผมก็ตัดยอดเลยนะตัดยอด แล้วทีนี้เดี๋ยวเขาจะสร้างยอดใหม่เองนะฮะ เขาจะสร้างยอดใหม่แล้วคือมันจะโตเร็วมากแล้วจะพุ่งเร็วมากพี่ๆเห็นไหม ไม่ต้องกลัวว่ายอดมันจะกุดนะฮะพี่ๆนะ เดี๋ยวเขาสร้างยอดของเขาเองนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย คือมันจะแทงขึ้นมาเลย แล้วทีนี้เราค่อยมาเลือกกิ่งเอานะว่าจะเอากิ่งไหนเป็นกิ่งยอด คือข้อดีของการตัดยอดตั้งแต่ลงปลูกเลยคือหนึ่งเลยคือ เวลาเราลงปลูกเนี่ย ลงปลูกใหม่ๆนะฮะ ต้นไม้นะฮะมันจะส่งส่งอาหารเนี่ยไปไปสร้างยอด แล้วทีนี้เนี่ยพอไปสร้างยอดปุ๊บเนี่ยไอใบพวกล่างๆที่อยู่เป็นกิ่งล่างๆพวกเนี้ยมัน มันจะชอบหล่นนะฮะใบใบมันจะชอบหล่น ก็คือมันจะทิ้งใบนะฮะมันจะทิ้งใบ ผมก็เลยทำการตัดยอดซึ่งเป็นวิธีการที่ ค่อนข้างจะแปลกกว่าคนอื่นนะฮะ แต่หลายๆท่านก็อาจอาจจะทำแล้วบ้างนะฮะคือวิธีการของผมคือผมตัดยอดตั้งแต่ลงปลูกเลยนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อเพื่อที่จะ รักษาสมดุลนะฮะก็คือไม่ให้เขาส่งอาหารเนี่ยไปยังยอด แล้วก็ให้เขามาเลี้ยงกิ่งนะฮะเลี้ยงกิ่งพวกนี้นะฮะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแตกไปด้านข้างแล้วก็สร้างกิ่งให้แข็งแรงนะฮะ เพราะว่า ใบที่จะสร้างแล้วก็สะสมอาหารเนี่ยก็คือจะเป็นใบพวกนี้ ที่เป็นใบเก่าของเขาเนี่ย อ่ามันจะสร้างอาหารได้นะฮะพอสร้างอาหารได้เนี่ยลำต้นเขาจะแข็งแรงนะฮะแล้วก็ระบบรากเนี่ยเขาก็จะเดินได้ดีนะฮะเหมือนวิธีการที่ผมปลูกเนี่ย ใบเขาจะแข็งแรงนะฮะ ซึ่งไอ้พวกขอบใบพวกนี้นะขอบใบที่เป็นรอยไหม้พวกเนี้ย คือหลายคนกังวลฮะหลายคนกังวลว่ามันเป็น เกิดจากอาการเค็มปุ๋ยแต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่นะฮะ อ่าผมสำหรับผมแล้วผมมองว่ามันไม่ใช่มันเป็นธรรมชาตินะฮะก็คือ เกิดจากอาการ sunburn นะซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งทุเรียนนะฮะแต่ผมผมสังเกตต้นทุเรียนของผมเองนะคือมันเกิดจากอาการ sunburn sunburn หรือว่าแสงแดดที่แผดเผาอ่า เวลาที่เขา โดนแดดเนี่ยคือเขาจะจะส่ง ส่งน้ำแล้วก็ทำการคายน้ำใช่ไหมฮะคายน้ำมาอย่างปลายใบเงี้ยพอ พอใบมันโดนแสงแดดกระทบกับน้ำเนี่ยมันทำให้ใบลวกนะฮะใบลวกมันก็จะเกิดเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเค็มปุ๋ยนะเค็มปุ๋ยผมสังเกตอย่างนี้คือถ้าเค็มปุ๋ยเนี่ยเขาจะ เขาจะ เริ่มไหม้จากขอบด้านในนะพี่ๆนะ เริ่มไหม้จากขอบด้านในแล้วลามออกไปยังด้านใบใบด้านนอกนะฮะก็คือจากจากแกนในใบเนี่ยแล้วออกไปข้างนอกนะฮะอันนี้คือวิธีการสังเกตของผมแต่ ยังไม่ได้ฟันธงนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะแต่มันคือวิธีการสังเกตของผมนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ผมสังเกตนะ แต่ ก็อย่างว่านะฮะมันวิธีการใครวิธีการมันนะแต่นี่คือวิธีการที่ผมสังเกตนะ อายุสองปีนะฮะเนี่ยต้นนี้ก็อายุสองปี นี่ฮะต้นใหญ่มากสองปีนี่กำไม่หุ้มแล้วนะพี่ๆนะ นี่กำไม่หุ้มแล้วซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะก็พยายามทำโคนให้โล่งนะฮะ ทำโคนให้โล่งอย่าให้มันปกคลุมเยอะเพราะว่ามันจะ มีอาการติดเชื้อราซึ่งผมเนี่ย เนี่ยฮะผมก็ใช้เป็นแกลบนะพี่ๆนะ เป็นแกลบดิบคือแกลบขี้ไก่นะฮะ แกลบขี้ไก่เลยที่ผมใช้เนี่ยเป็นแกลบขี้ไก่นะฮะ ซึ่งไม่ได้ใช้มูลวัวนะไม่ไม่ได้ใช้มูลวัว จะใช้เป็นแกลบขี้ไก่นะฮะแกลบขี้ไก่ อ่าแล้วก็เอ่อเวลา นั้นน่ะเราเราก็ทำการ เอามากองเอามาหมักไว้ก่อนเพื่อที่ที่ให้เขาคลายความร้อนก่อนแล้วค่อย ใส่ เชื้อไตรโคโดมานะฮะใส่เชื้อไตรโคโดมาเพื่อเร่งเร่งในการย่อยสลายแล้วก็ ช่วยช่วยให้เขาเนี่ย สามารถ ไปรักษาในเรื่องของ เชื้อราที่ไม่ดีคือไตรโคโดมาเขาจะมีมีจุดเด่นในในเรื่องของการที่ไป ทำลายเชื้อเชื้อราที่ไม่ดีนะฮะ นี่วิธีการปลูกของผมคือผมจะมีการตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆโดยการรักษากิ่งเห็นไหมพี่ๆคือกิ่งเขาจะใหญ่นะฮะกิ่งเขาจะใหญ่คือผมจะตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆเนี่ยรอยตัด รอยตัดพวกนี้คือตัดออกไม่ต้องไปเสียดายนะพี่ๆนะ กิ่งไหนที่แบบว่ามันมันเอ็นมาทางเดียวกันแล้วก็มันไปบังกันเนี่ยอันนี้คือผมก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งเต็มที่คือจะแต่งเรื่อยๆนะฮะเนี่ยสังเกตคือผมจะมีรอยตัดพวกเนี้ย ตัดกิ่งออกเรื่อยๆแต่งกิ่งออกเรื่อยๆให้มันเหลือแค่ช่วงนี้นะ ช่วงที่เป็นปลายปลายของต้นเนี่ยปลายใบเนี่ยแต่ช่วงที่เป็นโคนพวกเนี้ยนะฮะ ผมจะแต่งแบบเหลาเลยนะฮะเหลาให้มัน ให้มันเตียนเลยเพราะว่ามันจะเป็นที่สะสมของเชื้อราแล้วก็ เอ่อมันจะไม่ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะฮะก็คือถ้ามันอยู่ด้านในเกินไปเนี่ยมันมันโดนโดนบังแสงอ่ะมันมันจะไม่สามารถ เอ่อที่จะ สังเคราะห์แสงได้นะฮะ เอ่อเดี๋ยวมันจะแตกยอดแตกใบออกมาประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินดูต้นอายุสองปีนะฮะ นี่อันนี้ต้นนี้ก็อายุสองปีนะพี่ๆนะ สองปีเนี่ยผมทดลองปลูกนะก็คือทดลองปลูก แล้วมันได้ผลคือแบบฉบับผมเนี่ยคือตามการตัดยอดทั้งหมดเลย อ่าเนี่ยฮะดูนะฮะพี่ๆสังเกตนะ เนี่ยคือผมเริ่มคือผมตัดยอดใหม่หมดเลยนะฮะ ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยอันนี้คือยอดใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะ เอ่อเดี๋ยวเขาจะสร้างยอดขึ้นมาเองนะฮะอันนี้เป็นวิธีการของผมในการปลูกนะฮะ อ่าแล้วก็เราก็ค่อยๆแต่งค่อยๆเล็มกิ่งออกนะฮะ อ่าคือให้มันมันพยายามให้มันโล่งนะฮะให้มันโล่งให้มันโปร่ง อ่าช่วงหน้าฝนนี้ก็พยายามรักษาในเรื่องของความสะอาด คือไม่ให้มันรกทึบเกินไปนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะฮะพวกชุดเนี้ยคือผมปลูกในพื้นที่อ่าหนึ่งงานเนี่ยผมปลูก ทุเรียนทั้งหมดในเก้าต้นนะแล้วก็พวกพืชผลที่เราอยากกินก็พวกอะโวคาโด เงาะมะฟงมะไฟอะไรพวกเนี้ยคือปลูกหมดเลยนะฮะ ปลูกหมดเลยแต่ก็ จะคงรักษาในเรื่องของ ทุเรียนเป็นหลักนะฮะ เออก็จะมีนะโดนแมลงบ้างนะฮะแต่คือเขาก็ แตกใบแตกยอดดีนะฮะพวกเนี้ยสองปีหมดเลยต้นสูงเนี่ยเกือบจะสามเมตรแล้วพี่ๆดูนะ นี่ พยายามรักษาโคนต้นนะฮะช่วงหน้าฝน ต้องเน้นเลยในเรื่องของความสะอาดเห็นไหมฮะ ผมเนี่ยจะใช้เป็นแกบแกบขี้ไก่ทั้งหมดเลยนะฮะแกบขี้ไก่ทั้งหมด โดยไม่ใช้ที่เป็นพวกมูลวัวนะ ผมจะใช้แกบขี้ไก่นะฮะแกบขี้ไก่ อ่าซึ่งในแกบขี้ไก่เนี่ย มันจะมีแกบนะฮะแล้วก็สามารถเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันจะโปร่งนะฮะมันจะโปร่งมันจะโปร่งกว่านะฮะ อ่าแล้วก็มันจะมีคุณสมบัติใน อ่าที่ถ้าเป็นขี้ไก่ที่ที่มาจากฟาร์มนะเขาจะมีการฆ่าเชื้อ แต่เขาไม่ไม่ต้องถามเขาเขาก่อนนะฮะว่าฟาร์มใช้โซดาไฟไหมแต่คือจริงๆแล้วในฟาร์มไก่เนี่ยเขาเขาไม่ค่อยใช้โซดาไฟ เพื่อเพื่อที่จะฉีด ทำลายในเรื่องของพวกเชื้อโรคอะไรนะเพราะว่า ถ้าใช้โซดาไฟเนี่ยคือเท้าของไก่มันจะเป็นแผลนะฮะส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้แต่เขาจะใช้พวกฉีดพวก น้ำยากันเชื้อราอะไรพวกนี้นะฮะ คือมันก็เป็นผลดีดีกว่านะผมว่าผมมองว่ามันดีกว่าที่ใช้มูลวัวนะฮะซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมใช้ขี้แกบไก่นะฮะ ต้นนี้ก็อายุสองปีเหมือนกันพี่ๆนะฮะเดี๋ยวมาดูต้นที่ทำการปลูกใหม่ได้ประมาณ สองสาม เดือนนะพี่ๆนะ นี่ อันนี้เป็นต้นปลูกใหม่ได้ประมาณสองเดือนนะสอง สองเดือน วิธีการปลูกผมเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันเลยนะเดี๋ยวจะเน้นเป็น ดินโปร่งก็คือ อ่าเป็นหน้าดินนะฮะหน้าดินก็คือหน้าดินนาบ้านเรานี่แหละนะฮะไม่ไม่ได้ได้ได้ใช้ ดินกรวดหรือหรือดินลูกรังอะไรเลยจะใช้เป็นดินนาเลยนะพี่ๆนะนี่ ดินนาเหนียวเหนียวแบบนี้เลยนะโดนน้ำนี่เหนียวเหนียวแบบนี้เลยนะฮะ แต่ใช้เป็นแกลบนะฮะอ่าใช้เป็นแกลบเพื่อที่จะไปช่วย ในเรื่องของความร่วนซุยนะฮะ นี่สองสองเดือนนะสองเดือนนี่ สองเดือนเห็นไหมฮะสังเกตไหมผมมีการตัดยอดนะ ตัดยอดทุกต้นนะฮะหลังคือปลูกปุ๊บเนี่ยผมตัดยอดเลยแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะสร้างกิ่งสร้างอะไรมาเราค่อยๆมาแต่งกิ่งเอานะพี่ๆนะ ค่อยตัดแต่งกิ่งเอานะฮะ ต้นนี้ก็สองเดือนนะฮะ ต้นนี้นี่มา ได้ประมาณแปดเดือนต้นนี้ประมาณแปดเดือนกำลังเริ่ม เริ่มขึ้นทรงแล้วนะฮะเริ่มขึ้นทรงแล้ว เนี่ยฮะตัดยอดทุกต้นเห็นไหมฮะรอยตัดยอด เดี๋ยวเขาสร้างของเขาขึ้นมาเองอันนี้เป็นรอยตัดยอดฮะ ผมจะพาเดินดูนะฮะ อันนี้ก็แปดเดือนนะฮะคือผมจะพยายามเติมเรื่อยๆนะฮะ เติมเรื่อยๆคือตามกำลังทรัพย์นะฮะมีมี มีเงินซื้อต้นต้นพันก็สามร้อยห้าสิบนะฮะ ผมก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะฮะซื้อเข้ามา ก็ได้ทั้งหมดประมาณเก้าต้นนะฮะเนี่ยตัดยอดทั้งหมดเลยหลังปลูกนะฮะ หลังจากปลูกอ่ะเห็นไหม เนี่ยมันเริ่มแตกยอดแตกอะไรแล้วเดี๋ยวพอเขาฟื้นตัวเขาก็ เขาจะไปเร็วมากนะ นี่ต้นนี้ก็ห้าปีนะต้นนี้ห้าปีคือสังเกตต้นห้าปีของผมเนี่ยจะจะขนาดเดียวกันหมดเลยนะก็คือประมาณนี้นะ ประมาณกำไม่ได้แล้วคือลำต้นเนี่ยแล้วก็จะมีการแต่งกิ่ง แต่งกิ่งเรื่อยๆคือเหลือเหลือส่วนที่เป็น ช่วงปลายใบไว้แต่ช่วงโคนด้านเนี้ย ด้านในเนี่ยคือผมเหลาออกหมดเลยนะเหลาออกหมดเลย กิ่งซ้อนแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัดออกนะพี่ๆนะ ถ้ากิ่งซ้อนแบบเขาโดโดออกมาเนี่ยมาบังกับกิ่งเนี้ยเราจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหลัก เออเราจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหลักเดี๋ยวกิ่งเนี้ยเราต้องตัดออกนะพี่ๆนะคือไม่ให้มันซ้อนกัน เนี่ยฮะ แตกยอดสวยดีมากนะฮะ มาดูต้นที่เอ่อ ที่ผมทำการปลูกไปเมื่อประมาณ น่าจะประมาณสองสองสามอาทิตย์แล้วมั้งต้นนี้นะเอามาปลูกเพิ่มนะ คือมีเงิน มีเงินต้นไหนก็ซื้อมาเรื่อยๆนะพี่ๆนะซื้อมาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะ เนี่ยหลังจากที่ตัดยอดไปเห็นไหมพี่ๆอ่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยยังไม่ถึงสองเดือนเลยนะเนี่ย เห็นไหมคือเขาจะไม่ทิ้งใบเลยพี่ๆจะไม่ทิ้งใบเลยนะฮะจะไม่ทิ้งใบเลยเออจะไม่ทิ้งใบนะฮะดูนะนี่ นี่คือต้นที่ผมปลูกแล้วก็ถ่ายถ่ายทำ ตอนทำคลิปไปนะฮะพี่ๆนะอันนี้ก็เป็นไม่ได้ทิ้งใบนะอันนี้คือผมตัดตัดแต่งนะฮะมาตัดแต่ง ตัดแต่งใบที่มันเกินไปนะฮะใบที่มันเกินเนี่ยเห็นไหม ใบที่เป็นแบบรกรุงรังอะไรพวกเนี้ยผมตัดออกนะแล้วก็แต่งแต่งกิ่งเอานะฮะ แต่งกิ่งเรื่อยๆแต่งแต่งตั้งแต่แรกเลยนะพี่ๆนะ ไม่ต้องกลัวนะฮะเดี๋ยวเขาก็แตกแตกกิ่งของเขาเองนะ เนี่ยผมแต่งกิ่งตั้งแต่แรกเลย เพิ่งลงได้ อันนี้น่าจะประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้งนะเออสองสามอาทิตย์นะฮะหลังจากที่ผมลงลงในคลิปไปนะฮะ เนี่ยก็ยังสดชื่นอยู่นะฮะไม่มีอาการทิ้งใบใดๆเลยนะ อันนี้คือใบที่ผมตัดออกนะฮะนะ ตัดกิ่งออกนะฮะเนี่ยใบที่ตัดกิ่งออกไม่ไม่ได้มีอาการทิ้งใบอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะฮะส่วนสูตรวิธีการปลูก ในการทำดินก็คือดินนานะฮะดินนาซึ่งไม่ใช้ดินลูกรังเลยแต่ อาศัยส่วนผสมที่เป็นแกลบนะพี่ๆนะนี่ ที่เป็นแกลบนะฮะแกลบขี้ไก่เลยนะแกลบขี้ไก่เลย เราก็ทำการ ลดด้วยไตรโคเดอร์มาอีกรอบนึงนะฮะเพื่อป้องกันเนาะเพื่อป้องกันแต่ในระยะยาวเนี่ยคือเราก็ต้องดูแลในเรื่องของ เชื้อราก็คือต้องมีการลดไตรโคเดอร์มาบ่อยๆซ้ำๆนะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะเปลือกไข่ เปลือกไข่ที่เรากินประจำวันนี่แหละ ผมก็สะสมสะสมไว้ของแม่บ้านนะฮะแล้วก็เอามาโรยรอบต้นเพื่อที่จะ ช่วยบำรุงในเรื่องของแคลเซียมนะฮะ แล้วก็คือรากของเขาเนี่ยคือ ดีมากเลยนะฮะมันจะเกาะตามเนี่ยเกาะตามเปลือกไข่นี่แหละเหมือนเหมือนเขาต้องการอาหารสารอาหารพวกนี้เยอะเป็นพิเศษนะ โอเคครับผมหากใครชื่นชอบนะฮะในการปลูกทุเรียนแล้วก็ในการทำสวนนะก็ฝากติดตามพี่ๆเพื่อนๆนะฮะสำหรับปุ๋ยนะปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะเป็น ปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะ อินทรีย์เคมีผมจะใส่ทุกวันที่สิบหกนะฮะก็คือใส่ทุกหวยออกนะ อ่าจะเป็นสูตรหกสามสามนะอินทรีย์เคมีสูตรหกสามสามใส่ไม่ต้องเยอะนะฮะใส่ทีแรกเนี่ยใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนแล้วเราก็โรยโรยขอบขอบเนี้ยนะฮะ อย่าไปใกล้ลำต้นมากนะหกสามสามใส่ได้เลยนะใส่ใส่สูตรหกสามสามได้แต่อย่าไปใช้เยอะนะฮะแล้วก็สังเกตอาการของใบด้วยนะถ้าเกิดว่าใบมันตกเนี่ยก็ถอยๆออกก่อนนะแล้วก็เติม อัดน้ำเข้าไปนะเพื่อละลายปุ๋ยแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยคือใส่ได้เลยช่วงหน้าฝนเนี่ยใส่ได้เลยนะเพราะว่า ยิ่งฝนตกชุกเนี่ยมันจะยิ่งละลายปุ๋ยดีนะฮะ โอเคครับผมสำหรับใครชื่นชอบนะฮะก็ฝากกดติดตามนะ ลุงณเกษตรน่ารู้นะเป็นกำลังใจให้ลุงณเกษตรน่ารู้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะฮะสำหรับวิธีการปลูกแล้วก็ สูตรปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ